อืม มันว่าซะตัวฉัน ดูบิดเบี้ยวไปซะหมดเลย อย่างน้อย ฉันก็หน้าตาดีกว่า ในช่องนั้นที่มันวาดตัวฉันขึ้นมานะ อืม ถ้าทุกคนเห็นไอ้ขีดขีดเนี่ยมันเป็นตาคุณคิดผิดนะ ไอเนี่ย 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 ไอสองขีดเนี่ย มันคือคิ้วของผมเอง แล้วปกติเราต้องแสดงอารมณ์ทางดวงตาด้วยเหรอในการวาดตัวละคร มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ เอาแบบไหนก็ได้ให้มันสื่ออารมณ์ออกได้ก็พอ ปากอะไรอย่างเนี้ยก็อาจจะยากหน่อย แต่คิ้วเนี่ยก็พอง่ายขึ้นมานิดนึง อืม อืม เหมือนว่าถ้าตัวฉันเละเทะเลย เรียกว่าเอเลี่ยนจากต่างดาว